สวัสดีจ้ะ ถึงออกล่าอีกแล้วถึงเวลาออกล่าทุกวันทุกวัน ชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นต่อไปพี่น้องค่ะ ไปพอลงไปเปิดประตูเลย อืม เอาแม่กับลูกสีขาวพ่อสีแดง มาเตยกินเพียงได้นะ กินยังนะลูกลาคำแพงคนนั้นมันเอาไว้กินขนมไม่น้องไอ้กินขนมลูกขนมขนมขนมโอ้ยหน้าผากเพิ่นก็ได้คุณ หน้าผากเห็ดจือดื้อหน้าผากเห็ดจือดื้อ มันจะออกจากบ้านค่ะ น้องมานา น้องมานา นอนไรจนตาบวมนะโพดโพ โพดโพหมกโมหมกแตงโพดโพหมกโมหมกแตงมันไง อืมพ่นพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม อืมอืม อืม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  อืม กำลังจะมา ไปป่ะนี่ สายคาดเข็มขัดด้วยพ่อ ไป สวัสดีครับหรือยังอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องไปพี่น้องเอาหากินได้เอาเสียบ
เออต้อง แซ่บทุกวันแหละเรา
เดี๋ยว ก่อนเราจะไปเราต้องรัดเข็มขัดนิรภัยก่อน
อืม
ไป
ไป ลุยบัด
ลุยสามพ่อแม่ลูก
สามพ่อแม่ลูก ดิฉันก็คาดเข็มขัดแล้วออกจากบ้านเพื่อความปลอดภัยนะคะทุกคน ถ้าขี่มอขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใส่หมวกกันน็อกนะคะเนาะถ้าแถวหมู่บ้านเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ดอก แต่ถ้าเราไปในเมืองเราต้องใส่ถ้าไม่ใส่ไม่ว่าถ้าไม่ใส่นะ โดนจับโดนปรับแน่นะคะทุกคนสองร้อยบาทนะคะหมวกกันน็อกนะโดนประจำข่อยนะพี่น้องเอ้ยแต่ข่อยก็บ่เคยใส่หายใจบ่ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใส่หมวกกันน็อกก่อนว่าขั้นหัวเขาเลยไป
คันหัว
เออขั้น
ไป
หนังศีรษะ
ไปก็เอาวันมานะไปก็เอาวันมานะข่อยใส่หมวกกันน็อกนอกขอขับรถ เอาวันน่ะแม่นยังน้อแม่นยังน้อขี่ไปเร็วๆแล้วเบรกไหมเอาแม่นยังแม่นยังมันเป็นยังโอ้ยข่อยถอดหมวกก่อนบ่ข่อยคันหัวแห้งโอ้ยจะเป็นซาดเนาะแล้ววะ
เออมัน เออมันขั้นเดี๋ยวใส่หมวกกันน็อก ลุง อันโฮมสเตย์ว่า อันผมถามเนี่ยแม่ถามลุงดู
โฮมสเตย์บ้านบุ่งนะคะ
นี่ต้องไปบ้านบุ้งแล้วนี่
โอ
นี่จะถึงแล้วนี่
้ครับครับ
ตรงไปเลยแม่นบ่คะ
โอ้ยนี่มันแต่ไปกระติดอยู่ที่ถนนนี่ละ
โอ้ยขอบคุณครับ
ติดถนนเลยแม่นบ่คะ
บ้านบ้านน่ะบ้านที่ถนนน่ะพักก็นอนละ
เออจ้า
ครับครับครับขอบคุณครับตา
สมาได้ง่วงงามแท้ ค่ะ
เอามาฮอดแล้วพี่น้อง
ไปเบิ่งเขามีอาหารให้คักแน่บ่คะหรืออะไร
มองน้องมนต์พาบ่าวเพชรมามาฮอดแล้วโฮมสเตย์เพิ่น <laughs> เป็นน้ำ
เขามีอาหารการกินให้คักแน่
แม่น้ำ ใหญ่นี่เขาเอิ้นแม่น้ำนี่ยังครับเนี่ย
ห้วยมึงอีอันนี้นะ เขาปั่นสายหมด
อ๋อ
เนี่ย
ครับพี่น้อง เป็นแต่นอไม้หลายเนาะทั้งหลังเนาะ
จะมาเป็นกูเป็นทีม หานังเตือกับผ้าขี่รถ
อ๋อ
อืม
โลขี่รถอีแตกโลผู้อ้อมไปทางเศรษฐกิจ
ครับนี่ใหญ่เล่า มาอาศัยหลบฝนอยู่บ้านเล่าพี่น้อง
จ้ะ
ว่าอันนี้ว่ากัดตรงนี้เนาะใหญ่
บอกกัดดอก
ส่วนมากเขาก็จะมาเป็นหมู่เป็นกลุ่มแม่นบ่คะ
บู
อืมเป็นแรงมัน แบบมาเรียนรู้เนาะ
เขาบ่แม่นว่าเขาเจ้าปล่อยผู้ใดอยากมากกับ แบบว่า
แต่ว่าผู้อยากมาแต่ตัวเองกับมาก็ขึ้นได้วัดธรรมนะเพิ่นกับมาอยู่เด้
อืมเข้าใจแล้วครับครับครับ
มาแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปเบิ่ง
เอาพี่น้อง
อืมคุณเขาพากันขึ้นทาง
ให้ใหญ่แล้วเว้าความรู้ให้ฟัง
มีผาส่วนมอง
ไหนคะเนี่ย
อืมใหญ่แล้วบ่ให้ความรู้ แต่บ่าวเพชรขออนุญาตถ่ายเอาล่ะมันเป็นศูนย์เรียนรู้บ้านเก่าแม่พี่น้องมึงดูมาแล้วแล้วมันนั่น
ค่ะ
เพิ่นลงในเน็ตไว้เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้วพี่น้องเป็นโฮมสเตย์แบบที่ให้เรียนนะมันเศร้าแล้วบ่มีแล้วพี่น้องเป็นโฮมสเตย์เนาะแม่เนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มันมันภาพจะจะโดนแล้ว
แม่นภาพตะโดนแล้วนี่พี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นก็ฮับคือเก่าแหละค่ะเพิ่นมากเพิ่นก็พาท่องเที่ยว
แต่อันนี้เพิ่นไงไอ้บ้านเผาแขกคนเช่าบนนักท่องเที่ยวบ่เนี่ย
บ้านพักโฮมสเตย์
นั่นเลยคือว่าบ้านพักกันอันนี้โอ้แล้วถ้าผู้ใดอยากเช่าอยู่ธรรมธรรมชาติบ่นี้เนาะ
บ้าเว้าไป
เอามันเรียนรู้แหมแบบว่ามันเอามาเรียนรู้มันศึกษาแม่นหมดหมู่บ้านนี่เนาะแม่เนาะ
เป็น
เออนั่นเห็นบ่ครับ
โอ้
เออไอ้คนมาเรียนรู้บ้านเก่าบ้านเพิ่นน่ะเด้
เด็กยายแล้วนอนอยู่เตียง
เออโอเคไปแนวพี่น้องเอาไปใส่กล่องซัมซุงไทยได้พี่น้องที่แรกตั้งใจพากันมานั่งกินข้าวมาเล่นเที่ยวโฮมสเตย์แต่ว่าใหญ่ผู้เราให้ความรู้ตอนบ่เวทไทยเบิ่งอะนะเพิ่นล่ะเพิ่นสิรอฟื้นฟูใหม่อยู่เพิ่นกำลังสิมาเฮ็ดให้แหล่งท่องเที่ยวนี่เกิดขึ้นมาอีกว่ามันกำลังประชุมกันอยู่ข้างหน้าเพิ่นว่าเพิ่นกำลังประชุมกันอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องนี่นะพี่น้องอันนี้ก็กุฏิโบราณกุฏิโบราณพี่น้องเอาไว้ให้เบิ่งหาพี่น้องผู้ใดเพิ่นนั่นแบบว่าซุมื้อในสมัยใหม่ก็สิบ่เห็นแบบนี้แล้วเนาะอันนี้เพิ่นก็ยังรักษาไว้เนาะพี่น้องเนาะอืมโอเคสวยงามกลับมาถึงบ้านแล้วจ้าพอกลับมาก็มากินข้าวกินข้าวเสร็จก็พาขึ้นมาไม่รู้จะนอนให้หรือเปล่าพี่น้องดูครับ
อืมอืม
<laughs> จะนอนในพ่อหรือเปล่าเดี๋ยวดูดึงดึงเมื่อเลยคนที่นอนไว้บ่พี่น้องเลยที่แรกพอกับแม่ว่าจะพาไปเที่ยวโฮมสเตย์ไปกินอย่างแซ่บๆไปแล้วมันเป็นโฮมสเตย์นั่นเพิ่นก็คือเว้าให้ฟังนะพี่น้องเพิ่นเพิ่นถ่ายรูปไว้ตั้งหลายปีแล้วอันนั้นแต่ซุมื้อนี้มันก็บ่มีแล้วแบบนั้นพี่น้องแต่ว่าไปมื้อนี้เพิ่นกำลังสิไปชุ่มกันเพิ่นสิฟื้นฟูขึ้นมาใหม่อย่าไปกวนแม่นะแม่จะพักผ่อนเบิ่งพี่น้องแม่มันสินอนพักผ่อนอันมุนหมดล่ะสนาแพร่ห่มพี่น้องให้แม่พักผ่อนอย่าไปกวนแม่เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจะได้แม่กันสิพาหาเฮ็ดเวียกเนี่ยนะแต่ว่าให้เรียนรู้แต่ว่าเขาอยากไปนั่งมองอันที่เป็นนันยาฆ่าน่ะนะคือในรูปนะแต่มันบ่มีแล้วพี่น้องนะก็จะก็ได้ไปเห็นอย่างงามๆหลายอย่างเนาะตามธรรมชาติตามทางแล้วก็มีหรอกให้เที่ยวหลายหม่องอยู่แต่พากันกลับมาก่อนเพราะว่าฝนก็สิมาพี่น้องฝนดีดีตอนขากลับมานะฝนตกค่ำมานำทางเลยเด้พี่น้องตกแห้งแห้งบัดมาแถวบ้านบ่าวเพชรบ่ตกคือเก่าว่าบ้านเขาเจ้ามันคือยังบ่าวเพชรไทยเบิ่งแล้วเห็นบ่น้ำวิวทิวทัศน์ข้างทางนะมันอุดมสมบูรณ์ มันติดภูเขาแหม มันเลยฝนดีกว่าทางบ้านบ่าวเพชรอยู่ บ้านบ่าวเพชรก็มีภูเขากันแต่ว่ามันก็ บ่ได้ใกล้ภูเขาคักคือบ้านเพิ่นเนาะมันก็ฝนก็บ่ค่อยดีอ่าบ่าวเพชรถามว่าฝนดีเนาะแถวนี้นะเอื้อยเราก็ว่ามันอาจเป็นเพราะว่ามันใกล้ภูเขาใกล้ธรรมชาติด้วยฝนมันก็ดีพี่น้อง เพิ่นก็ดีไปเนาะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีละหลายเที่ยคันฝนมันดีเนาะแม่นบ่ล่ะแต่แถวบ้านบ่าวเพชรนี่ก็ ฝนก็คันเห็นมาอยู่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ มีแต่ครึ้มมื้อซื่อแล้วคันเห็นตกบ่เพชรก็อยากให้ตกอยู่ตกค่ำต้นม่วงเฮาเนาะดอกบัวยังสิได้งามเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อุตส่าห์ตั้งใจว่าสิพาพี่พาน้องไป หาเที่ยวเบิ่งบรรยากาศอัน <laughs> โฮมสเตย์น้องมนต์งามๆอุตส่าห์เก่งในอินเทอร์เน็ต ไปแล้วก็บ่แม่นนะพี่น้องเอาไว้โอกาสเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่เฮายังไปเที่ยวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แหล่งท่องเที่ยวมุกดาหารเฮาก็หลายหม่องหลายบ่อน แล้วถ้าเฮาสิเรียกไปเที่ยวหม่องใดนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ